สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องเจ้ศรีเช้าวันจันทร์นะคะ เช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ยายนีก็เตรียมของขาย วันนี้มี
แดงนั่นนี่บ่
ไข่พะโล้นั่งลวกปลาหมึกค่ะ นั่งสิเฮ็ดผัดกะเพรา ปลาหมึกกับปลาหมึกเวียดนะคะ
ปลาหมึก
ต้องต้มน้ำออกน้ำมันเค็มมากค่ะ
ปลาหมึกเวียด สบายดีพี่น้อง
แล้วก็มีอีหยังอะ
หูหมู
นางจะตุ๋นหูหมูแล้วก็ไข่พะโล้ผัดกะเพราค่ะ วันนี้เอ่ออาหารไม่มีผลจิหล่อเหรอ
มีอยู่
มีอยู่นี่ไง
ยังไปคนมาตึก
นี่ไงนี่ไงพ่อใหญ่ขันไปขุดมาให้เนี่ย แต่โบราณปันใด พ่อใหญ่ขันยังไปขุดอยู่ แต่นางสีพ่อใหญ่ขันแล้วขุดแต่ได้ก็ตัวหน่อยแต่ว่า
โอ้ยห้องไปหากุดแต่แล้วนี่เฮ้ยจะไปบ่มันตรงใหญ่
นางสีก็จะไปทำงานค่ะพ่อใหญ่รัดหาเวียกมาให้ เมื่อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ตกเมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องแตกบึ้มบึ้มมาทั้งน้องบัวบ่มีค่ะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่
ฝนไม่ตกนะคะ ไปเอาไปเฮ็ดเวียกก่อนนะคะว่าเวียกอีหยังคะอยู่นอกพุ่นละค่ะ
ไปเบิ่งเบิ่งนุ่งชุดคือซื้อเวียดดูดี
นี่แหละค่ะ <laughs> สวัสดีอีกรอบนะคะพี่น้องเอ๋ย นี่แหละค่ะคืองานของดิฉันค่ะ เราไม่มีเครื่องบดนะคะพญารัตกับหาเวียกมาให้ เพิ่นไปซื้อหญ้ามาแต่ปากซองพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ก็จะนำมาสับให้วัวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่อง เครื่องบดเครื่องไอ้นั่น นี่แหละ นี่คือเครื่องบดของเฮานะคะสับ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 ให้มันเป็นตอนน้อยๆนะนะคะ ก็สิแล้วค่ะ จะโทรหาผู้ช่วยไหม นางเจี๊ยบบอกว่าถ้ามึงมีเวียกอิหยังก็โทรหากูสิขึ้นมาเฮ็ดซอยว่าซั่น มันก็อยู่ซักผ้าค่ะเขาก็แล้วคุณ ซักผ้าฮักก็แล้ว แล้วสิไปหาตุ้ยตุ้ยก็บ่ได้คือสิบ่ได้ไปดอกนะคะ ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพราะว่ามือน่ะไปคุดจิรอ มือพองยังบ่เศร้าเลยฮะ สามโลอยู่ ต้องใส่ถุงมือนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าครึ้มครึ้มฝนพลำพลำ จะกินส้มตำหรือผัดเผ็ดดีเนาะ กินอะไรก็ไม่กินค่ะมันไม่แซ่บ มามามาพี่น้องคะ วันนี้เรามาเป็นเครื่องบดกันโอ๊ย ฉันจะนั่งตรงไหน ฉันจะนั่งตรงนี้ เอาตรงนี้แหละค่ะ <laughs> สับสิ แล้วเราต้องเอาออกไปทางพุ่นมันบอก เคียงกับเคียง ห้าบ้านนี่ ห้าเวียกให้คอยอีกแล้วพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้ มันจังบ่ได้เอาลงทงเอาลงทงแล้วก็ประสาทกินหัวเมื่อวานนี่ เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ครับตรงนี้แหละค่ะ ตีงางะเอาเลย มันค่อยถนัดนะคะ อืม ครับให้มันเป็นตอนซีน้อยๆแล้วก็ยัดใส่กระสอบไปค่ะ กลุ่มหลายมือแน่ เราไม่เข้าใจกัน วันนี้ก็มาสับหญ้าเลี้ยงวัวกันนะคะ ว่าอย่างตุ้ยตุ้ยโทรหาวันมื้อนี้เนาะว่าให้ไปจักจังใดพี่น้องมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มันทรงอ่ะเนาะ นางเฒ่าว่าอยากขึ้นมาหาจักจังใดนางว่าคันบ่ได้ไปไสเลยสิขึ้นมาหา นางก็คงเบื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยลงไปกินเฟอ ก็ไปเอิ้นนางอยู่แต่มานางนอนก็เลยบ่กวนนาง มื้อนี้วันที่ห้า นางอำมาลาน่าสิขึ้น ขึ้นสวรรค์เพราะว่า เอฟ ซี มานะคะพี่บอมนั่นเอง แต่นางสีคงไม่ได้ไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเยอะๆนะคะ เพิ่นก็ ว่าให้ไปอยู่แต่ว่าโอ้ยเฮาก็ ยากแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็มามือเดียวนึงดอกเพิ่นมาแต่แค่ฮอดสวรรณเขตแล้วเพิ่นว่า หรือจังใดหรือว่าสิลงมาฮอดพระธาตุโพนหรือใด คันไปก็น่าสิ ไปกับพ่อล่ามั้ง พ่อล่าพาไปหรือว่าอะไรนี่ล่ะ แต่ลิซซี่ไม่ได้ไปนะคะคุณพี่บอมต้องขอโทษขออภัยนะคะก็ยังเห็นนี่แหละค่ะนางสีเวียกหลายหลาย แต่ละมือนั่น บ่ได้อยู่ได้เศร้าเลย บ่แม่นขยันดอก <laughs> หาแนวมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละที่จริงก็ขี้ข้านขึ้นมาหลังบาท <laughs> ว่าไปเนาะ ยามดูก็ดูตัว ยามขี้ข้านก็นอน แต่ว่าตกมาปีนี้โอ้ยใครแน่พี่น้องเอ้ยใครแนวใดคะ นั่งเฮ็ดหยังนั่งก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดโอ้ยสาธุตั้งแต่นั่งละอองคำออกนี่บ่หรือว่าจังใด มาน่ะแม่หัวดำ อีโตมาซับซอยก่อนนะแม่ เร็วๆนี่คนละข้าง
ชาวบอกสิ
โอ้ย บ่เป็นกะเฮียนเฮ็ดที่ละหลาน เจ้าบ่เฮียนเฮ็ดเจ้าสิเป็นบ่ซั่นล่ะเจ้ามาเก็บใส่กระสอบซะ ใส่ถุงมือไป
สบายดีป่ะ
น่ะถุงมือน่ะไปเอามาใส่มันคาย จะเป็นผู้เก็บใส่กระสอบ เพื่อสิแล้วได้นี่นะครับแต่มันบ่ได้แม่นของคอยนะคะ ยายนี่ก็ขมุกขมุ่นกับการ ทำของขายนางนั่นแหละค่ะ เมื่อวานนี่เหลือ มันเหลือเพราะว่าเมื่อวานนั้นมันตลาดวันอาทิตย์มันบอกพี่น้องเลยเขาเจ้าก็มาตลาด เหลือกับถุงนี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็มีพะโล้พะโล้คือเก่าพะโล้ของนางน่ะเป็นอาหารยอดฮิตของนางเลยล่ะค่ะ คนกิโลนะบอกค่ะมื้อนี้ กิโลกับพ่อใหญ่ขันไปหาขุดมาขายให้นะคะแต่ขันนางสีไปขุดนางบ่ได้ขาย เจ้าไปทางนั่น เออนั่งอยู่ข้างนั้นแล้วก็ฮุบเลยนี่ ฮุบแล้วก็ยัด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 ตีนเหยียบลงให้มันได้หลายๆ อันนี้เราก็ซื้อเขามาประมาณเท่าไหร่เพิ่นว่าเจ็ดสิบพันกีบพี่น้องแต่ว่าได้หลายเติมนะเพราะว่าฟันให้กินไปแล้ว ยกหนึ่ง ยกหนึ่งนะคะอันนี้ยกที่สองเก็บไว้พรุ่งนี้ ถ้าสิเฮ็ดคอกมือไรก็จะพอได้มือไรพญารัตว่าหั่นล่ะ วันไหนพี่ว่างว่าง มาช่วยสีบางหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอยหวังหาน้ำอาย ม่วนอยู่บ่ดำ
ม่วน
บอกเขาหลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพอมีหวังได้เหลือไป หักพวกเขาอีกแล้วหักพวกเขาอีกแล้วสะสวดเพลงเพื่อชีวิตค่ะ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันมีตำแหน่งน้อยก็เมียอายนี่ แม่นดังกัน เด้ น้อง เด้ใจ เอ้ย ม่วนอยู่ผู้เดียวที่จริงก็อยากเปิดเพลงฟังอะแหละ แต่ว่าท้ายคลิปมันบ่ได้ค่ะเพราะยัง ยูทูบ เพิ่นบ่ให้เปิดเพิ่นอยากไล่ ห้องเอาไข่แน่เพิ่นว่าเสียงนางลิซี่ม่วนก็เลยบ่ได้ให้ใบเหลืองใบแดง เนาะ พี่น้องค่ะแต่ทนฟังเสียงนางลิซี่นี่ห้องไป เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหม ช่วยมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ ไว้ไว้อยู่ ตัดเยื่อใยไปลับและไม่กลับมา หน้าตาหรือปัญญา ดักดู พอทุนหู จึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้าง ขอเพียงบางเวลา เดือนผ่านมา ค้างสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่มาปะมาปล่อย เป็นอย่างพี่มาปะมาปล่อยให้น้องคอยสักปันใดสิบัง ไอแวะมา อยากพอหน้าหัวพันเต็มอก มาทนทุกข์อยู่ผู้เดียวแล้วเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวีแววปลาย่างไม่มาค้างคืน ดึกดื่น ฉันนอนซบเซา อ้ายยังอีกู ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูก แต่ความคันโค นั้นมันยังฟังใจ มาพอให้ดีใจน้ำเน มาพอให้ดีใจน้ำเนไก่มาแวะพอได้ท้องได้เอิญอย่าเมื่อนานี้ น้องผู้นี้ยังอยู่บ้านตายเป็นบ่เมียสิลาเสื่อมมองกันบ้าง วันบางนั่งมีบ้างไหมพี่ โอ้ยมาคายเถอะได้บัน ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม อยากแลกพอใจ เรียกเมียเหมือนกันเอาเก็บนะแม่เจ้าก็สิมาซึ้งซึ้งน้ำเพลงคอยเห็นหยังวะเด้อ ความสำคัญ ฉันยอมล้มตัว ใครว่าชั่ว รักผัวชาวบ้านบ่ได้ซัวเด้อ นางตุ๋ยว่ามันเก่งได้ค่ะมันมีความสามารถได้ค่ะนะ คนอดกลั้นอยู่อย่างทรมาน ถูกประจาน เมียน้อยก็ยังคอยคุณ หุบเร็วๆหุบเร็วๆพับลงพับลงให้มันนั่นจำจำ หัวใจบุญยามนอนบาเบ หัวใจบุญยามนอนบาเบอุกใจเดอุในวันสว่างสิมีบางบ่นอ แต่รอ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  แต่รอรอเร็วรอเรา นอนรอคุยเขา มันแสน สม มาเด้อคันมือใดบ้างแล้วก็ลอยมาเด้อ ปาเมียมาเลย ปาเมียมาเลยอาย ใจบ่ ใจบ่ โทรศัพท์มาดูสิโทรหานางข่าวนี่ ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามันเชย มาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ย น่านางอำมาลาไปสิบเอ็ดโมงมาเด้อ โอ้ยเนาะ บอกว่าบ่ได้ไป อีน้อยกูบ่ได้ไปเด้อ ขอโทษขออภัยเยอะๆนะคะ ยากเวียกเวียกหลายหลายเดี๋ยวนี้มันให้ผู้กองท่วมบ้านอยู่ นางว่า สิให้ไปนำคือดังใด เฮ้ย เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมเลย โทรหานางข่าวกันค่ะนางว่าจะขึ้นมา ให้นางมาหาเลาะหาเล่นนะคะนางก็อยู่อุดอู้อยู่แต่เฮือนหลายนางก็ เบื่อกะเซ็ง ทำทำมานางก็ อยู่กับคนป่วย น้อยนางก็สิป่วยตามนะ พอจะโทรหากับบรับอีผากอันนี้ก็ได้ เก็บเก็บเก็บก็ดำ เก็บเร็วๆ เก็บเร็วๆผูเพื่อมันสิแล้ว บ่ได้ลังแล้วง่ายได้นี่นะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราโทรหานางกับบรับนะคะ ไม่รับก็ไม่ต้องรับค่ะ เอามาลาไปรถเด้อฉันบ่ได้ไป นางจะไปหา เอฟ ซี นางไม่ได้ไปนะคะพี่บอมขอโทษขออภัยเยอะๆนะคะวันนี้อยู่บ้านทำงานนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปคือเก่านี่แหละ เอาลงทง ประสาทกินหัวเมื่อวานนี่แลนกับหัวดำจนจะตาย ไปหาเหยียบเขาเข้าเจ้า นางกับมานางกับประสาทขึ้นนอนแอ่งแม่งจนค่ำ จนใจดีจึงได้ขึ้นไปตัดใบไผ่ให้นางกินนะคะ นางอยากขางัวเมื่อวาน <laughs> นางก็เฮ็ดหยังบ่ได้ไล่มันบ่ทันก็ ไล่มาฮอดเฮือนแล้วก็มานอนคอหล่ออยู่นี่แหละค่ะเบิดมือนางเมื่อย ไปออกกำลังกายค่ะออกแล่นออกกำลังกายไล่งัวเมื่อวาน เกือบตาย มาหานางเขาก็ไม่รับค่ะ ไม่รับก็ไม่ต้องรับ เราไม่มีเครื่องเราก็ต้องสับเอาเยี่ยงนี้แล้ว กลุ่มลายมือเสิร์ฟอยู่นะคะเพราะว่าเราให้กินแค่เสริมเฟืองค่ะ เราให้กินหลายกินแบบประหยัด กินหลายหลายมันสิอ้วน รักษาหุ่นไว้อย่างคุณเจ้านี่แหละ เฮ้ยเมื่อยบ่พี่น้อง ท่านเมื่อยแล้วก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนนะคะติดตามคลิปหน้าสวยๆกันแล้วกันพี่น้องคะเอามาล่าส่วนไปสวรรค์ไปนั่น เอฟ ซี ก็ คือจะไม่ได้ไปหรอกค่ะนะคะ ให้นางไปซะ น่าจะไปกับพลาดนั่นแหละค่ะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆนะคะพี่น้องคะทำงานให้มันเสร็จก่อนค่ะผู้ห้าที่แล้วซับหญ้านะคะพี่น้องติดตามคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีป่าลุง
ทำไปหัวดำทำไปเก็บเร็วๆ